ช่วงนี้เรียกได้ว่าชื่อของสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์นะคะ ก็คือเต็มหน้าโซเชียลไปหมดเลยแหละคุณผู้ชมคะเต็มหน้าโซเชียลในเรื่องอะไรนะคะ ก็เรื่องกระแสความจิ้นกับคู่เพื่อนซี้อย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะคะ โดยสำหรับใครที่ได้ติดตามเรื่องราวนะคะ ของเบสกับบิ๊กแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยค่ะว่าฟินจิกหมอนกันทั่วหน้าจริงๆ เพราะว่าสองคนนี้ตอนนี้กระแสความจิ้นคือมาแรงเอามากๆ โดยเฉพาะนะคะเมื่อช่วงที่ว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เปิดวงหมอลำนะคะโตเกียวมิวสิกปีที่ 2 สาวเบสนะคะ เพื่อนซี้เนี่ยก็ไปขึ้นร้องเพลงนะคะ คู่กับหนุ่มบิ๊กบนเวทีโตเกียวมิวสิกด้วยเหมือนกัน สร้างความฮือฮานะคะ ความฟินจิกหมอนให้กับแฟนคลับด้านหน้าเวทีรวมถึงแฟนคลับที่ชมไลฟ์สดกันอยู่ไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่แฟนคลับลงเรือจิ้นกันหนักมากทีนี้วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ของสาวเบสมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ โดยทางด้านของเบสเนี่ยได้ไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ ในรายการปูเสือรอทางช่องไทยรัฐทีวี และบางช่วงบางตอนในรายการเองเนี่ยก็ได้มีการเผยนะคะ ถึงการร้องเพลงบนเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะ กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งนะคะทางด้านของแองจี้เองนะคะ ได้มีการถามแหละว่าสมมุตินะคะ ถ้ามีคนเก่าๆเขาโทรมาหาบ้างไหมแบบโทรมาขอโทษอะไรงี้ ซึ่งเบสก็บอกนะคะว่าตอนนี้เราโฟกัสกับปัจจุบัน ตอนนี้มีความสุขดีค่ะ ไปร้องเพลงมาด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยไปร้องเพลงมาแฟนคลับเยอะเลย ซึ่งนะคะเพลงที่ร้องเนี่ยคือเพลงไม่กล้าบอกเธอ ดูเนื้อเพลงสี่ทำแองจี้นะคะ ถึงกับอมยิ้มและเอามือปิดปากกันเลยคุณผู้ชม และเบสก็บอกต่อนะคะว่าต้องไปข้างหน้าแล้ว รักไม่ต้องการเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านพี่รถเมย์เนี่ยเลยบอกว่า move on อย่างมีคุณภาพ เบสก็บอกว่าใช่นะคะ เพลงก็สื่อไปหมดแล้ว ด้านของไอซ์นะคะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยก็มีการถามอีกเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วยังต้อง test อยู่ไหมคะ เบสเนี่ยก็บอกนะคะว่าตอนนี้ไม่ได้เลือกอะไรเยอะเลยค่ะ คนที่แบบว่าสร้างไปด้วยกันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เติบโตไปด้วยกันไม่เป็นภาระนะคะ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของเบสเนี่ยได้พูดในรายการปูเสือรอ บางช่วงบางตอนของรายการนะคะ ที่เธอไปเป็นแขกรับเชิญนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนะคะ ถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวกันแหละสำหรับช็อตนี้นะคะ ซึ่งค่ะแฟนคลับเองได้นำช็อตดังกล่าวนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลเขียนแคปชั่นนะคะ ที่บอกว่าเพลงนั้นมันไม่ใช่แค่ร้อง แต่มันคือการบอกรักแบบมีทำนอง ฟังแล้วใจละลายทั้งด้อมเลยค่ะ เมื่อไหร่นะคะ จะได้เห็นเบสกับบิ๊กเป็นคู่จริงสักทีแฟนคลับพร้อมส่งมาลัยเลย โอ้โห เรียกได้ว่าก็คือแฟนคลับเนี่ยเชียร์กันแบบฉ่ำๆจริง ๆนะคะสำหรับคู่ของเบสกับบิ๊กคุณผู้ชมขาอ่ะก็เอาเป็นว่าแหละนะคะ ในเรื่องของอนาคตเบสกับบิ๊กนะคะเขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนซี้กันไหมอันนี้เองพวกเราที่เป็น FC แฟนคลับนะคะ ก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละค่ะคุณผู้ชมขา